ยังบ่ทันได้ไปเลย ป้าแก้วสิพามาเบิ่งนกเขาพี่น้องกลับมาแล้ว ไปหาอาหารกลับมาหาค่ะ นี่สองตัว นี่ลูกตัวหนึ่งพี่น้องคะเนี่ยเลี้ยงลูกค่ะ ไปหากินอาหารมาแล้วกลับมาโว้ยเบิ่งแน่คือบ่ย่านเนาะ
อ๋อปั๊มออกเด่นอยู่ทุกมื้อ
ฮะ โอ้ยหูจะคว่ำคักแหมเบิ่งให้ไม้ในบาทหนึ่งได้บ่จับหน่อยนะคะ โอ้ยเบิ่งเบิ่งเอาปีกตุ่มลูกมันแหมโอ้ยวันนี้เดี๋ยวบินแข็งกันหนีบ่บัดเนี่ย
หนีก็อยู่น้ำหมูนี่ล่ะเดี๋ยวก็ลูกหลานก็ออกอีก
โอ้เดี๋ยวก็ออกลูก
เออเต็มเป็น
พี่น้องคะนกเขา มันก็บ่ไปอยู่บ้านข่อยแน่วะเห็นบ่ตัวนั้นน่ะสองโตผู้ใดห้างนั่น
เหรออันนั้นจะโต
สองลูกสอง
ยางละสองละสอง
ลูกสองโตสองบ่แม่ตัวหนึ่งเป็นสามอันนี้ลูกตัวเดียวโอ้ยเป็นตาหักพี่น้องคะหูจะคว่ำคือหยังนี่เบิ่งไปหากินแล้วก็มาเลี้ยงลูกคือเก่าเอาหยังล่ะเฮ็ดหั่งนี่เบิ่งนะไปเอาอีหยังล่ะมาเฮ็ดหั่งเพิ่น
โอ้ยหญ้าอีหยังมาตัว
โอ้ยเบิ่งนกเขาก็ยังดียังเฮ็ดหั่งได้เนาะบ้านก็ทำเองค่ะพี่น้องคะนกเขา